โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะในช่อง KACHIKI แล้วก็เกมของ Roblox อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ map ของ Survival The Night กันนะครับผมก็ซึ่ง map นี้ก็จะเป็นการที่เราต้องเอาตัวรอดจากฆาตกรช่วงค่ำคืนหนึ่งนะครับผมโอเคนะ ก็อย่างที่บอกนะ แล้วก็มันจะมีฆาตกรหลายคนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ Survive เนี่ยก็มีอุปกรณ์ให้ด้วยครับผมก็มีร้านค้านะ มีขายเป็น Audio Player ผมมีคาเมล่าก็เป็นกล้องนะ แล้วก็ Bear Trap ก็คือกับดักหมีนั่นเอง อันนี้เป็นกุญแจ Master Key ครับผม แล้วก็มีอย่างอื่นอีกอะมี Night Vision อันนี้น่าจะดีอยู่มั้ง แล้วก็มีเป็น อันนี้ไม่ค่อยสำคัญ นี่ครับผม Slasher ก็คือฆาตกรนะฮะ หรือไอ้นักล่านั่นเองนะ ก็มีเป็น Hunter ผมก็คือเขาเรียกว่าไงอะ Predator ใช่ไหมเออ Predator ผม อันนี้เป็น Darth Vader Commander นั่นเองนะผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหุ่นยนต์ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ เออประมาณนั้นก่อนละกัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกไงดี อันนี้เป็นฆาตกรไม้นะผมอ่านถูกป่าวะ ผมจำชื่อจริงมันไม่ได้วะอันนี้เป็น Lady ผมก็ที่คนหลายๆคนรู้จักนะผมหลายหลายคนรู้จักกันจริง ๆ แล้วก็เป็นนี่ผมเอเลี่ยนนะเจ้าตัวนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะผมก็กดใช้แล้ว แล้วก็มีอย่างอื่นอีกแต่ก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่หรอกนะฮะโอเคนะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 430นะครับผมเงินก็จะเป็นตัว P แล้วก็ขีด2ตัวก็ ไม่รู้มันคืออะไรนะเออตัว P กับขีด2ตัวเนี่ยนะฮะโอเคนะ เดี๋ยวเรารอเกมกันก่อนดีกว่านะฮะเอาเพื่อนนี่ผมเพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตายนะโอเค อันนี้เป็นฆาตกรผม อันนี้เป็นเกมปัจจุบันนะผมเป็นเกมปัจจุบันนะฮะโอเคเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราดูตัวเองเฉยเลย bug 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 โอเค อันนี้พวก survive ผมมาเป็นกลุ่ม อันนี้คือเครื่องส่งสัญญาณอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นเครื่องบอกว่าฆาตกรจะใกล้มา นั่นไง <laughs> นั่นไงใช่ไหมชัดเลย ชัดเลย นี่ผมฆาตกร อันนี้เป็นของเขาเล่นเป็น Predator ผมนะ เออ เรียบร้อยแตกหนึ่ง <laughs> เพื่อนแตกแล้ว เอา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 จุก เอาจุกอะดิ เหมือนอารมณ์ประมาณไอเดนนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่นะ โอเค คนเมื่อกี้ก็เรียบร้อยอีกแล้ว ตอนนี้ตี 4ผมก็ต้องรอดถึง6โมงเช้านะผมนะเวลาถึง6โมงเช้าโอ้โห นี่คือเพื่อนที่ตายไปครับผม อันนี้มีเป็นอะไรอ่ะ night vision เหรอ คืออะไรวะ ใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค ยังเหลือคนผู้รอดชีวิตอยู่นะ มีหนึ่งมีสองเหลือสองคนเหรอ เหลือสองคนครับผมปัจจุบันนะ ระหว่างนี้ก็มา รีวิวล็อบบี้กันดีกว่า อันนี้ที่เกิดมาก็จะเป็นรถเลยนะเราจะเกิดมาบริเวณนี้นะฮะเป็นรถกระบะนะคันนี้เปิดไฟหน้าอยู่นะฮะแล้วก็ผมไม่เข้าใจว่าทำไมข้างในรถนี่มันสว่างจังฟะ <laughs> โคตรสว่างเลยนะผมแล้วก็มี บ้านไม้อยู่ผมสองหลังนะหลังนั้นนะหลังนั้นน่าจะไม่ใช่บ้านผมน่าจะเป็น โรงรถไม่ก็โรงเลยสักอย่างอันนี้น่าจะเป็นบ้านผมบ้านใหญ่อยู่นะสองชั้นนะครับผม โอเคเราเข้าไปในบ้านดีกว่า นี่เสียงเปิดประตูยังล่อนเลย นะฮะเอาเรียบร้อยเกมเมื่อกี้ Slasher ก็ชนะนะผมหรือไอ้นักล่านั่นเองครับผม Predator ชนะเว้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอเกมถัดไปครับผมนี่ผม โคตรเอาเรื่องผมเฮ้ย อันนี้เป็นล็อบบี้นะอันนี้ก็เป็นตารางผมอันนี้คืออะไรวะอ๋อเป็น ไฟ คบไฟนะ นี่ผมตารางชื่อนะผมรายชื่อแล้วก็สกอร์นะผม รู้สึกว่าเขาจะมีแจกอะไรด้วยนะใช่ป่าวะนี่ไงผม เขามีแจก5K Celebration ผม item นะ นี่เขาแจก5อย่างผมใช่ไหม รู้สึกว่าเขาจะแจก5อย่างผมก็มากดรับได้อันนี้ฟรีเลยนะนี่ ได้อะไรบ้างผมได้ ได้เป็นนี่ผม Bubble Blower นะก็ไม่ค่อยจะเป็นหรอกพวกนี้นะฮะ แล้วก็ได้เป็นนี่บอลลูนลูกโป่งแล้วก็มีซาวเสียงด้วยนะเสียงกรีดร้องผมมีของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ นี่ <laughs> อันนี้เป็นแบบเป่าไอ้นี่นะผมคือก็ไม่ค่อยน่ากลัว แล้วก็ อันนี้เป็นเสียงทักนะผมของคนนะ แล้วก็เขาแจกตัวละครตัวหนึ่งก็จะเป็น Party Dad นะผมตัวนี้ก็จะเป็นฆาตกรพ่อปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะเอาเฮ้ยทำไมมันมืดแปลกๆวะ โอเคเกมเริ่มมา Loading Map ในอีก15วินาทีอันนี้เป็นสงกรานต์หรืออะไรเนี่ย <laughs> อยู่หลังกระบะแล้วก็สาดน้ำนะ <laughs> ข้างนอกนั่นเราก็ออกไปไม่ได้นะฮะนี่ออกไปไม่ได้นี่ตันนะฮะโอเคเกมจะเริ่มแล้วผม Survival the Night เริ่มขึ้นละมา โอเค อันนี้มีเป็นแรมให้ด้วยนะผมเป็นโคมไฟนะแล้วก็เกียร์นี่คือ เป็นเขาเรียกว่าไงเอ้า <laughs> ผมเอาไอ้นี่มาเหรอวะเนี่ย <laughs> เอาฟองสบู่มา ต้องรีบหนีผมแล้วก็อันนี้คือตะโกนส่งเพื่ออะไรไม่รู้ไม่เข้าใจอันนี้เป็นไอ้นี่ครับผมนี่เป็นเงินนะแล้วก็จะได้เงินนะผม ฆาตกรอยู่ไหนเอ่ยมันซ่อนได้นะหลังกล่องเนี่ยซ่อนได้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่า ฆาตกรหาแล้วฆาตกรหาแล้วผมมันเริ่มขึ้นแล้วนะ เดี๋ยว ฆาตกรอยู่ไหนวะมืดจังวะ เฮ้ยนี่เพื่อนเรา เพื่อนโอ้โหเมื่อกี้ผมหาย เพื่อนมา เราจะไปกับเพื่อนผมปลอดภัยมาก เฮ้ย เสียงอะไร ตกใจหมด ตอนนี้ไม่เจอครับผม อันนี้เราไปเป็นกลุ่มเลย เออ ตกใจอีกแล้ว อย่าทำให้ตกใจสิฟระนะ จะเจออะไรหรือเปล่า เฮ้ย มันหายไปไหนหมด อย่า เราต้องอย่าพลัดพรากกันนะเพื่อน สามัคคีคือพลังนะฮะ <laughs> ตา คือฆาตกรอยู่ไหนครับ ถามจริง ฆาตกรอยู่ไหนเอ่ย สว่างมากเลย เปิดแลมป์หลายคนเลย เปิดโคมไฟอะ ตอนนี้หาฆาตกรก่อน ไม่รู้ใครเป็นฝ่ายล่ากันแน่นะ เหมือนตอนนี้ <laughs> ผู้รอดชีวิตจะเป็นฝ่ายล่ามากกว่า อุ้ย ตี 4ครับผม ตี 4แล้ว โอ้ my god มันอยู่ไหนเอ่ย อ้าว โคมไฟไม่ติด หาฆาตกรซะงั้น แทนที่จะถูกล่า ผมว่าชนะแล้วว่ะ ไม่ยากนะฮะ นี่เป่าสบู่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง <laughs> ซะงั้นมันดูไม่น่ากลัวเลยเกมนี้นะฮะ อ้าว เอาล้ม เออ แตก หยอกหยอกหยอก เกมเมื่อกี้จบอย่างงงเลย โคตรงง Survival Victory นะผม และคือก็ไม่เจอนะฮะ ไม่เจอฆาตกร เอ้ย คนไทยปะนะ คนข้างหน้าสุดเลยนะ เอ้ย เงิน 500 ซื้ออะไรได้สักอย่างก็ยังดี ผมซื้ออะไรดีวะ เดี๋ยว ซื้อเป็น Silencer ไหม หรือว่าของดี ซื้อ Night Vision ดีกว่า ผมลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ ใช้ Night Vision เลย โอเค เกมจะเริ่มในอีก 15 วิผม ไงเพื่อน นายไหวไหมอ่ะ เฮ้ย ต้องไหวแล้วแหละ ต้องไหวแล้วนะ เพื่อนบอกไหวก็ต้องไหวครับผม ผมก็ต้องไหวนะ <laughs> โอเค เกมจะเริ่มในอีก 5 วิแล้วผม 3 2 1 นับเป็นตรงนี่หว่า <laughs> นับไม่ตรงนะฮะ โอเค กำลังจะเริ่มรอบถัดไปครับผม Survival the Night เกมนี้ผมไม่ได้เป็นนะฮะ โอเค ซ่อนตรงนี้ก็ได้เนี่ย แต่ไม่เอา นี่เป็น Night Vision ผมที่ผมได้มา <laughs> มองงี้เลยเหรอ มันก็ยังดีกว่าแน่นอน รวมกลุ่มกันหน่อยสิเพื่อน เดี๋ยวนะ เอา <laughs> add ผมซะงั้น <laughs> เดี๋ยวก็ add ผมซะงั้น เออ ก็รับไปนะ ไม่ใช่ปัญหาสวัสดีเพื่อนนายมาทำ อ้าว อ้าว ฆาตกร AFK อ่ะ ปิด Night Vision ก่อน นี่ <laughs> เสียงดัง เสียงดังมาก ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ้าว ผมโดน โอ้ ไปแล้ว เมื่อกี้ผมกดถ่ายรูปจริงๆนะเนี่ย เออ โอ้ เรียบร้อย แตกหนึ่ง เหมือนเขาเพิ่งเริ่มปะ เหมือนเพิ่งเริ่มเล่นนะ อ้าว หาย ฆาตกรหายเพื่อน เพื่อนเราแตกหนึ่ง แล้วก็ผมเจ็บนะฮะ <laughs> เออ IP ลามิน 2554 ปีที่เขาเกิดหรือตายวะเนี่ย เออ นาย วันนี้วันเกิดเขาใช่ไหม เออ วันเกิดเขาทำไมเขาต้องตายอะ เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้วสิ เหมือนมันจะอยู่ใกล้ๆครับผม ในนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ไม่เจออะไร เป็นไงเพื่อน เจออะไรไหม เฮ้ย เพื่อนเรามีอะไรเนี่ย โอ้โห มีเป็นงี้เลยเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยว ฆาตกรมันหายไปเลยนะครับผม เพื่อนไปไหนอะ เออ ฆาตกรหายเลยว่ะ ดูท่าเกมนี้จะไม่ได้เล่น เดี๋ยวเราหาฆาตกรดีกว่านะฮะ ดูท่าเขาจะไม่เอาเรื่อง ระหว่างทางนี้ก็หาตังค์ดีกว่า ในนี้มีไหมเอ่ย มีแต่ล็อกเกอร์ว่ะ ล็อกเกอร์นี่ก็ไม่ใช่ที่ซ่อนที่ดีมากหรอกนะผม เพราะว่าฆาตกรมันก็ต้องหาอยู่แล้วอะที่ล็อกเกอร์นะ อันนี้เป็นบ้านนะผม เป็นกระต๊อบเล็ก นี่ไง หยิบตังค์ขึ้นมา ได้มาแล้วครับผม มีตังค์ไหมเอ่ย จน ไม่มีนะฮะ อ๋อ นี่ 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 โอ้โห มีทุกหลังเลยเลย บ้ากะ มีทุกหลังเลยว่ะ ไป ไปต่ออีกหลัง โอ้ ตอนนี้ตี 5 ยังไวเลย ตี 5 แล้ว ตี 5 แล้วฆาตกรยังแบบสลึมสลืออยู่หรือไง ฆาตกรไม่ได้นอนเหรอ เฮ้ย หลังนี้ดูท่าจะไม่มีนะฮะ โอ้โห ไม่มี ไม่มี ตรงนี้เป็นแคมป์เล็กๆ ในนี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีเลย แล้วเพื่อนเรานี่ก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ เออ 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 ปึ๊บ อื้อหือ เงียบกริบ เอ้ย เฮ้ย นั่นใครอะ อ๋อ เพื่อน ตกใจหมดเลยเป็นไง สบายดีบอ ทักอย่างนี้ ฆาตกรก็ยังไม่เจอนะ แล้วไอ้เพื่อนกลุ่มเมื่อกี้ อ๋อ อยู่นู่น เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคนเปิดปิดประตูนะ มีคนตายแค่หนึ่งคือ <laughs> คนคนนั้นก็เสียสละ ตายกันหมด <laughs> โอเค นี่ Survival Victory ผมโอ้โหชนะนะ คือ IP ลามิน2554ลาก่อนเราจะจดนำ <laughs> เราจะจดจำนายไปตลอดไปนะเพื่อน <laughs> โอ้โหอดเลยนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายผมเจอกันนะครับ